สวพ.อุบลช่วยประชาชน
ค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกมลสวัสดีครับคุณนิชราสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับวันจันทร์ที่
ค่ะ
23 มีนาคมนะฮะอาจารย์ก็ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของสัปดาห์นะฮะอาจารย์ครับอาจารย์ครับประเด็นกฎหมายวันนี้นะฮะอาจารย์
ค่ะ
กรณีศาลตัดสินไปแล้ว สามารถยื่นขอให้พิพากษาใหม่ได้หรือไม่ฮะอาจารย์ครับ
ครับเอาที่หลักเกณฑ์ก่อนนะครับ
ค่ะที่หลักเกณฑ์ก่อนค่ะ
ฮะ
คืออย่างนี้ครับมันเคยมีกระบวนการมันเคยมีอดีตที่เป็นคดีเชอรี่แอนดันแคนนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ตอนนั้น ผู้ตายเนี่ย ถูกฆ่าแล้วก็ไปทิ้งไว้ที่สมุทรปราการปรากฏว่า ก็เป็นข่าวคึกโครม
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีคนมาชี้ตัวซึ่งปรากฏว่าพวกที่ถูกชี้ตัวถูก ปรักปรำเนี่ยนะครับไม่ใช่ทั้งหมดเลย
ค่ะ
เป็นการปั้นพยานเท็จขึ้นมา
ค่ะ
พยานเท็จคนนี้หลังจาก ถูกจ้างมาด้วยเงินไม่กี่บาทเป็นสังกะสีไม่กี่แผ่นเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วเขาก็มาเปิดเผย ตัวจริงได้ทีนี้ ถูกลงโทษจำคุกไป8 ปีนะไอ้พยานเท็จเนี่ย
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการออกกฎหมายตัวนี้เป็นพระราชบัญญัติหรือฟื้นคดีหรือฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่พ.ศ. 2526เนี่ยนะครับก็มีมานานแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ มีหลักเกณฑ์ว่า คนที่ถูกจับมาผิดคนเช่นหน้าตามันอาจจะเหมือนกันเนาะ
ครับ
อืม
พระแฝดเนี่ยหรือจับมาเป็นพระก็คือไม่เคยได้ทำผิดเลยแต่เอาไอ้หมอนี่แหละ
อืม
มาเป็นแค่เรียกว่าอะไรเป็น แค่ไม่ให้มันเป็นข่าวเพื่อจับข่าวให้มันกระทึกคึกโครมให้มันสงบนะครับช่วยราชการก็เรียกอย่างนี้ซะ
อืม
ทีนี้หลักเกณฑ์ก็มีอยู่ว่า คดีต้องได้รับโทษโดยคำพิพากษาถึงที่สุด
ค่ะ
นะครับ ถึงที่สุด แล้วตัดสินลงโทษสุดแล้วปรากฏพยานหลักฐานขึ้นใหม่ว่า ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดคือไม่ใช่ผิดจริงๆมีสิทธิ์ที่จะยื่นแต่โดยตัวเขาเองอาจจะไม่ได้ออกมาจัดการก็อาจจะให้ผู้
ครับ
มีผู้สืบสันดานนะครับร้องขอให้รื้อฟื้นพิจารณาคดีใหม่ครับ
ครับ ก็คือ ร้องขอให้พิจารณาคดีใหม่นะอาจารย์
ครับแต่ต้องเป็นหลักฐานใหม่นะครับคุณกมลท่านผู้
อืม
ฮะ
ฟังครับ
อ๋อครับครับ
อืม
ถ้าเป็นหลักฐานเก่าคนชี้ตัวก็เก่าอะไรก็เก่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ยกเว้นมันมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เอาไม่ใช่ DNA อะไรเอาได้มาใหม่ไม่ใช่คนละคนแล้วเนี่ย หรือมีพยานเกิดขึ้นมาใหม่บอกว่าอุ้ย ผมไอ้รายนี้ไม่ใช่นะผมไปเห็นเหตุการณ์ไอ้คนที่มาเป็นพยานเนี่ยไม่ได้เห็นนะผมเห็นอะไรเงี้ย
ครับ
ต้องเอายื่นขึ้นมานะครับหรือคำเบิกความที่มันเป็นเท็จ
ครับ
เนี่ย ต้องพบหลักฐานใหม่เพราะว่าคืออย่างนี้ครับ
อืม
ในเราโทษศาลไม่ได้นะครับว่า ตัดสินผิดเพราะว่ามันอยู่ที่กระบวนการต้นทางที่จะนำเสนอขึ้นสู่ศาลเนี่ยได้ข้อมูลข้อเท็จจริงมาอย่างไรส่งไปศาลศาลก็จะพิจารณาคดีตามหลักฐานพยานซึ่งสำคัญมากครับ
ครับ
ค่ะ
คนวิชาพยานหลักฐานเนี่ยต้องได้เรียนเป็นเทอมๆเลยนะครับสอบก็ยากครับ
ฮะ
วิชานี้เป็นวิชาสำคัญนะครับเพราะว่าจะแพ้ชนะกันก็ด้วยการชั่งน้ำหนักพยานจนได้เขียนในวิธีพิจารณาความอาญาไว้เลยนะว่าให้ศาลใช้ดุลพินิจวินิจฉัยน้ำหนักชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานทั้งปวง อย่าพิพากษาลงโทษจนกว่าจะแน่ใจว่ามีการกระทำความผิดจริง
ครับ
และจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนั้น
ฮะ
ถ้า
ค่ะ
สงสัยตามสมควรว่าจำเลยกระทำผิดหรือไม่ให้ ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้น
ให้จำเลย
ให้จำเลยครับ
ค่ะ
เขียนไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการปล่อย
ค่ะ
คนชั่ว10คนกับจับคนถูกมา1คนเนี่ยเป็นสุภาษิตเลยว่ายอมปล่อยคนชั่ว10คนดีกว่าจับคนถูก1คนครับ
ค่ะ
ครับ
อาการเลยนะครับ
ค่ะก็คือสรุปว่าการที่จะให้ศาลตัดสินคดีที่ตัดสินไปแล้วเนี่ยก็คือก็สามารถร้องขอได้เพียงแต่ว่าจะต้องมีข้อมูลใหม่มีหลักฐานใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ร้องทุกเรื่องนะครับ บางทีชนะคดีเพราะอย่างค้ายาเสพติดอยู่แต่พอดีหลักฐานไม่แน่นพอศาลยกประโยชน์ให้จำเลยจะมาลื้อฟื้นอะไรก็หรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่หลักฐานใหม่นะครับต้องโดนถูกปักปำจริงๆผิดคนจริงๆนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับฮะเชิญครับ
ทีนี้ มันมีประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออันนี้ก็เหมือนกับถามนะคะอาจารย์เขาว่า ญาติของคนที่สอบถามมาเนี่ยนะคะติดคุกข้อหาอนาจาร6 ปี นะคะทีนี้ว่าศาลคือโดยปกติแล้วการพิพากษาของศาลเขาก็มีความเชื่อว่าก็น่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันศาลชั้นต้นนะคะศาลอุทธรณ์ยกฟ้องแต่ปรากฏว่าศาลฎีกาพิพากษาให้จำคุก6 ปีแล้วที่สำคัญเนี่ยกรณีที่แบบจำเลยไม่ได้ไปศาลเลยอะค่ะมันเป็นไปได้ไหมที่แบบว่าเขาจะไม่ได้รับหมายศาลไม่ได้รับการประสานงานไม่รับการติดต่อแล้วก็มีตำรวจมาจับที่ทำงานเลยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันจะเป็นกรณีแบบไหนคะในลักษณะเช่นนี้ค่ะ
จากที่ทราบมาเวลาถ้ายังจับกุมไม่ได้นี่เขาจะไม่พิจารณาคดีลับหลังนะครับเขายังก็ออกหมายจับก่อนถึงจะจับตัวได้จับมาแล้วก็ให้เลยต่อสู้อย่างเต็มที่เลยครับยื่นคำให้การ
อืม ค่ะ
คดีอาญาเนี่ยท่านนิ่งเนี่ยถือว่าปฏิเสธให้การปฏิเสธก็มีสืบพยานเอามาโต้แย้งกันนะครับจะไม่พิจารณาโดย ไม่เจอตัวอย่างนี้ครับ
ครับ
อืม ก็แสดงว่าที่บอกเขาบอกว่าตำรวจไปจับเนี่ยก็หมายถึงว่าจับไปเพื่อรับฟังการพิพากษาเหรอคะหรือยังไง
ถูกต้องครับมารับฟังคำพิพากษาก็อาจจะได้ประกันตัวมาแล้วทีนี้เมื่อโดยมากจะเป็นอย่างนี้นะคุณนิศรากับท่านผู้ฟังคุณกมล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เวลาศาลชั้นต้นเนี่ยถ้าเกิดพิพากษาแล้ว ไอ้ตัวจำเลยนี่ไม่มีความผิดเนี่ย ก็มันได้รับการประกันตัวไปใช่ไหมครับในระหว่างนี้แต่ถ้าศาลลงเนี่ยโดยมากศาลก็ควรจะหลบหนีเนี่ยเพราะว่าพิพากษาลงโทษเวลาจะขอประกันตัวก็ค่อนข้างยากขึ้นนะครับต้องเพิ่มหลักทรัพย์
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าอาจารย์คะ
ต้องมีพฤติการจะไม่หลบหนีอะไรสารพัดที่เราจะต้องมาอ้างในการใช้ในการประกันตัว
ค่ะ แต่ว่าศาล
ฉะนั้นข้อเท็จจริงจากเรื่องนี้ ยังต้องขอบอกท่านผู้ฟังนะครับว่า
ค่ะ
เราเนี่ยนะครับต้องไปคัดคำพิพากษามาดูว่าเขาพิจารณาคดีอย่างไร
อืม
ไม่ใช่จะไปดูเดาๆเอานะครับเพราะว่าต้องดูอย่างของแท้ครับ แล้วก็จะมาดูว่าเป็นเพราะอะไรถึงเกิดเรื่องอย่างนี้เพราะศาลใช้ดุลพินิจคัดสำเนาคำพิพากษาฎีกามาดูให้ละเอียดครับ
ค่ะแต่ว่าในกรณีที่เขาบอกว่าศาลยกฟ้องนะคะอาจารย์ ทั้งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ยกฟ้องแต่ว่าแน่นอนค่ะผู้ร้องเขาก็สามารถที่จะยื่นฎีกาได้ถูกไหมคะ
ครับครับ
ค่ะตามหลักก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ทีนี้ประเด็นที่เขาสงสัยพอดีว่ากรณีนี้เขาก็บอกว่ามันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของนักการเมืองด้วยอะค่ะ
โอ
อ่ามันก็เลยเกิดความสงสัยว่าในเมื่อศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นยกฟ้องแต่จู่ๆศาลฎีกามาติดคุกเลย6
้
ปีแค่ข้อหาอนาจารนะคะ มันก็เลยเป็นคำถามของชาวบ้านที่ถามมานะคะ
ซึ่งไอ้อนาจารก็อยู่ในระดับละ จำนวนปีอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คงอย่างนี้นะครับถ้ายังไงก็ถ้าเกิดเขาได้รับความไม่เป็นธรรมจริงๆอุบลเราก็จะมี
ครับ
เขาเรียกว่ายุติธรรมจังหวัดอยู่ที่ศาลากลางนะครับ
ค่ะค่ะ
ต้องนำหลักฐานหรือผู้ที่เป็นญาติพี่น้องเนี่ยครับ
อืม
ไปลองไปติดต่อดูนะครับกรม
ฮะ
ค่ะ
คุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะครับกรมคุ้มครองสิทธิแล้วก็ใช้ชื่อยุติธรรมจังหวัดอยู่ที่ศาลากลางทางไปห้วยจระแมนี่แหละครับ
ค่ะค่ะ อืม
ครับ
ค่ะค่ะ
ก็ลองไปคุยดูว่าถ้าเกิดได้รับความไม่เป็นธรรมจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดเขาเป็นแพะนะครับ
ค่ะ
เขาจะได้รับค่าชดเชยได้การที่เขาไม่ได้รับประกันตัวอะไรต่างๆก็
อืม
จะมีการเยียวยาความเสียหายให้เหมือนคดีเชอรี่เขาก็ได้เงินกัน
อืมค่ะค่ะ
เพราะว่าแล้วทีนี้เมื่อกระบวนการนี้จะต้อง มีการยื่นคำร้องขอให้รื้อฟื้นพิจารณาคดีใหม่เมื่อศาลได้รับคำร้องแล้วจะต้องไต่สวนว่ามันมีมูลพอไหมที่จะรื้อฟื้นคดี
ค่ะ
อ๋อครับ
และจะส่งสำนวนการไต่สวนนี้พร้อมความเห็นไปที่ศาลอุทธรณ์ครับ
อืม
เพื่อให้ศาลอุทธรณ์ พิจารณาครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์
มีอุทธรณ์
อ๋อ
อืม
เยอะแยะนะครับไม่
แสดงว่าขั้นตอนก็ยาวนานพอสมควรใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
ต้องยื่นภายใน 1 ปีนับตั้งแต่วันที่มันมีปรากฏข้อเท็จจริงขึ้นมา
นานนานไหมอาจารย์ครับ
อ๋อ
อ่ะเมื่อครู่ว่าไงครับคุณกมลครับ
ครับขั้นตอนในการยื่นเนี่ยฮะกว่าจะได้พิจารณาคดีใหม่มันนานไหมอาจารย์
ไม่นานครับเพราะว่า กฎหมายบอกว่าโดยไม่ชักช้าครับ
โดยไม่ชักช้านะฮะ
อืม ค่ะ
ครับครับ
ค่ะค่ะอาจารย์
ก็หมายถึงว่าต้องเร็วที่สุด
เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าความชัดเจนก็คือหนึ่งล่ะต้องไปขอคัดสำเนาใช่ไหมคะคำพิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ออกมานะคะแล้วก็ไปขอคำปรึกษาที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดน่าจะดีกว่าใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับลองไปตรงนี้ก่อนเพราะว่าเขาจะมีข้อมูลและเขาก็เป็นทีมงานที่ทำช่วยเหลือประชาชนในด้านนี้โดยตรงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เราฟังจากคนพูด ฝ่ายเดียวเนี่ย ยังไม่เห็นข้อมูล
ค่ะ
เราจะไปพูดแทนเขายังจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ขอให้เขาดิ้นรนต่อสู้เพราะว่าเคยมีเคสหนึ่งนี่ก็ไปที่สถานีประชาชน
ครับ
อืม
ในผ่านสภาทนายความมีการกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็ออกมาชี้แจงออกทีวีด้วยกันเลยครับเป็นทีมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็บอกญาติของคนที่ถูกพิพากษาว่าคดีอนาจารเนี่ยก็ลองดูว่าเผื่อมันมีเขาจะเป็นคนดูเรื่องรายละเอียดต่างๆถ้าช่วยได้เราก็ได้บุญเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะค่ะอาจารย์เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ฮะ ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ค่ะ
สวพ.อุบลช่วยประชาชน